เนี่ยค่ะเพื่อนๆนะคะ พื้นพอเสร็จแล้ว นี่นะคะจะเป็นแบบนี้นะคะ อันนี้ประตูทางเข้าหน้าบ้านนะคะ ซึ่งตอนนี้เราก็ทำการเรโนเวทเรียบร้อยไปแล้วนะคะ พอเปิดประตูเข้ามาในบ้านนะคะ ก็จะเข้ามาที่ห้องโถงนะคะ ตรงกลางของบ้านเลยนะคะ ซึ่งพื้นเนี่ย จะมีระดับต่ำกว่าห้องอื่นๆในบ้าน ทุกคนลองสังเกตดูนะคะ มันจะต่ำกว่านิดนึง ส่วนประตูหน้าบ้านนะคะ เราทำเรียบร้อยแล้วค่ะ before and after นะคะ ตามภาพค่ะ อันนี้สภาพบรรยากาศการรื้อกระเบื้องของพวกเรานะคะรื้อทีละนิดละนิดแล้วก็ใส่กล่องพลาสติกนะคะ เอาไปทิ้งที่ถังขยะวันละนิดละนิดนะคะ เพราะว่าทิ้งเยอะไม่ได้นะคะ เดี๋ยวรถขยะไม่ขนไปนะคะ เนี่ยค่ะทำวันละนิดวันละหน่อยนะคะ วันละ 2-3 ชั่วโมงค่ะ ทุกคนเดี๋ยวจะพามาดูตรงกลางเนี่ยนะคะ ตรงกลางห้องเนี่ยมันจะมีที่สำหรับน้ำนะคะ ไหลลงมาตรงกลาง อันนี้ใต้ล่างนี่เป็นถังเก็บน้ำนะคะ ขนาดใหญ่ประมาณ 1,000 ลิตรนะคะ ที่แดดดี้บอก ตรงนี้ค่ะ เดี๋ยวเราจะทำการปิดนะคะ แล้วก็เทปูนทับ ส่วนประตูสไลด์เนี่ยนะคะ เป็นห้องนอนของสตีวี่กับประตูสไลด์เข้าห้องครัวนะคะ เราจะทำการปิดค่ะ
More noggins cut.
เนี่ยค่ะ การเทปูนของพวกเรานะคะ แบ่งเป็น4ส่วนนะคะ เททีละส่วนนะคะ จนครบ4ส่วน เทแล้วก็รอให้แห้งนะคะ แล้วก็เทอันใหม่ หลังจากสตีวี่กลับจากโรงเรียนนะคะ ก็มาช่วย mommy daddy ทำงานนะคะ อันนี้เป็นการทาตัวประสานนะคะ ระหว่าง ชั้น 1 กับชั้น 2 ชั้นแรกเนี่ยเราเทปูนใช่ไหมคะ แล้วเราก็ทาตัวนี้เพื่อที่ว่าเททับชั้น 2 แล้วมันจะไม่แยกชั้นนะคะ ชั้นที่2เนี่ยเขาเรียก leveling นะคะ เป็นตัวปรับระดับให้พื้นเสมอกันค่ะ อันนี้มามีทำตัว leveling นะคะ ก็คือคล้ายๆปูนนะคะ แต่มันจะละเอียดกว่า เราก็ผสมกับน้ำตามสัดส่วนนะคะ แล้วก็เนี่ยเครื่องนี้เป็นเครื่องผสม เสร็จแล้วนะคะ พื้นเป็นแบบนี้นะคะ พื้นมันก็จะเรียบนะคะ ไม่มีรอยต่อ อันนี้เป็นกระเบื้องเดิมนะคะ เป็นระดับเดิมนะคะ แล้วก็อันนี้ระดับที่เราเทจนเสมอเป็น ระดับเดียวกัน เดี๋ยวเราจะปูนะคะ ปูพื้นทับข้างบนอีกทีนึงนะคะ หลังจาก ส่วนต่างๆของบ้านเสร็จแล้วนะคะ เป็นแบบนี้ค่ะ คนถามมาว่าอยู่ออสเตรเลียมีของไทยขายไหม มีนะคะ แต่ละที่ก็จะมีร้าน Asian Shop หรือว่าร้านไทยนะคะ เป็นของคนไทยเอาเข้ามาขายนะคะ แถวบ้านบอสเนี่ยก็เป็นร้านไทยนะคะ ชื่อร้านหยกนะคะ ก็จะนำเข้าสินค้าต่างๆของไทยมาขายนะคะ เครื่องปรุงอาหารกระป๋องนะคะ ยาต่างๆ แล้วก็แบบเนี่ยค่ะ เครื่องครัวนะคะ ครกนี่นะคะ เห็นไหมมีผงชูรส มีไม้กวาด มีดอะไรจิปาถะเลยนะคะ อันนี้เป็นยานะคะ สปูตานกแก้วนะคะ พวกตะเกียบ อันนี้เป็นพวกผงปรุงนะคะ ยี่ห้อต่างๆ เยอะแยะมากมายนะคะ ส่วนใหญ่จะเป็นทำมาแล้วกึ่งสำเร็จรูปนะคะ บอสก็มานี่เลยช้อปปิ้งนะคะวันนี้นะคะ เป็นเครื่องปรุงทำน้ำยานะคะ เพราะตีวี่ชอบกินน้ำยามากก็ซื้อแบบถุงแบบซองเลย อันนี้เฮเบอร์บอยนะคะ แล้วก็น้ำจิ้มลูกชิ้น อันนี้น้ำพริกกะปิสำเร็จรูปนะคะ แล้วก็อันนี้แจ่วบองนะคะ
Thank you.
พวกขนมก็มีนะคะ
Thank you.
เล็กตาซอย อะไรต่างๆ นานา มีครบครันค่ะ ที่เดียวครบจบแน่นะคะ อันนี้เป็นลูกชายของเจ้าของร้านนะคะ
Thank you. Bye bye.
เสื้อส้มๆนี่นะคะ โอเคนะคะ วันนี้ก็หมดไป 40 เหรียญนะคะ ประมาณ 1,000 บาท เสร็จสรรพเรียบร้อยนะคะ กลับบ้านนะคะ ทางผ่านอันนี้จะเป็นโรงเรียน มัธยมนะคะ
That's the high school. That's your high school.
แถวๆที่อยู่นะคะ
Local high school.
ก็วางแผนไว้ว่าถ้าเราไม่ได้ย้ายไปไหน สตีวี่ก็จะเรียนโรงเรียนมัธยมอันนี้นะคะ กว้างขวางทีเดียว ก็จะมีเด็กๆเดินนะคะ ก็จะมี เห็นที่เห็นก็มีสระว่ายน้ำนะคะ สนามฟุตบอล แล้วก็ อันนี้ Hervey Bay State School นะคะ โรงเรียนมัธยมนะคะ
Hervey Bay High School, it just says there on the sign.
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งติดตามพวกเราด้วยนะคะ ติชมใต้วิดีโอเลยค่ะทุกคน เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเรานะคะ ขอบคุณมากค่ะ